สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ พบกับผมพี่ดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารัก กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ เรื่องที่ ห้า จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ น้องๆครับ น้องๆทราบไหมครับว่าในปัจจุบันมีการติดต่อสื่อสารอีกหนึ่งวิธีที่สะดวกและรวดเร็วมากๆเลยล่ะครับ นั่นก็คือการส่งอีเมลหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ โดยเราส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์โดยการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ส่งโดยการพิมพ์ข้อความหรือบันทึก แล้วส่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ตจากอีเมลของเราไปยังอีเมลของผู้รับนั่นเองครับ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ อีเมลก็เหมือนกับตู้ไปรษณีย์ ส่วนระบบอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกับบุรุษไปรษณีย์นั่นเองครับ ใบงานสำหรับวันนี้ให้น้องๆเขียนอักษร K L M N และ O ในจดหมายอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ ใบงานสำหรับวันนี้ให้น้องๆเขียนอักษร K L M N และ O ก็จบกันไปแล้วกับบทเรียนของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับน้องๆ บ๊ายบาย